ยังไม่เจอเหล็กเลยเหล็กมันหายากเฮ้ย วู ตบหัวแตกเลยกระจอกกลับมาเก็บของแล้วกลับมาเก็บของไงไม่รอดแล้วล่ะแกเอามอยวะมึงดับของ ท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมซีครับวิดีโอกันเช่นเคยในวันนี้ก็อยู่กับ Texture Pack เอ่อความละเอียดสี่คูณสี่นะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งผมนั้นจะมาดูแยกบล็อกแต่ละบล็อกออกหรือไม่ก็ไปดูกันเลยนะครับซึ่ง Add-on นี้ซึ่ง Texture Pack นี้ก็แจกเหมือนเดิมนะครับ Texture Pack ที่ผมโหลดมานี่มันไม่ใช่ของเอ่อ Google นะครับเป็นของเอ่อแอปนะครับอ่ะก็สำหรับใครที่สนใจก็อยากลองโหลดก็ลองโหลดไปเล่นได้นะก็จะเล่นยากอยู่นะเออคือมันจะแยกแบบบล็อกแต่ละบล็อกไม่ออกนะครับเอ่อกูถามก่อนว่าไอ้นี่คืออะไรเนี่ยสี่คูณสี่ โอ้โห แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่เปลี่ยนรูปร่างของเอ่อรูปภาพนะแต่เรื่องลักษณะมันเปลี่ยนนะนี่ความละเอียดสุดๆยอด ความละเอียดความละเอียดระดับ โฟร์ เค ว้าว อันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหเครื่องปรุงยาเหรอวะ เฮ้ยไม่เครื่องปรุงยามันแปลกๆว่ะโอ้โห เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย ฮะ ท็อต ท็อตทำไมกูมันล่องหนวะ อ่าว่า texture pack นี้มันอาจจะดูยากนะครับท่านผู้ชม ท็อตมันอาจจะเป็นแปลกๆเนี่ยมันไม่มองไม่เห็นเว้ย เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อันนี้คือหญ้า What ฮะ ใช่มันคือหญ้า เออโอเคนะขอดูนะครับบ้านหลังนี้มีอะไรให้ดูบ้าง ชึบโอเคมีกล่องเลยครับ save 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 โอ้โห emerald เฮ้ยนี่มันมรกตเวอร์ชันเก่า เฮ้ยนี่มรกตเวอร์ชันเก่าท่านผู้ชมนี่นี่นี่ มรกตเวอร์ชันเก่า emerald ครับ มันมันรับซื้อเออกูตีมือหนึ่งชิบหายละพี่เบิ้มจะมาใส่กู โอเคโอเคพี่เบิ้มไม่เห็นพี่เบิ้มไม่เห็น มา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 พี่เบิ้มพี่เบิ้มผมกล้าบวกกับคุณละเอ้ยก่อนก่อนจะบวกดีกว่า เดี๋ยวเราครับอุปกรณ์ก่อน เห็นนะนี่มันโตครับเหรอวะเนี่ยหรือมันอะไรครับเนี่ย โอ้โหโอ้โหไม่เหมือนโตครับเลยมันเหมือนอะไรสักอย่าง อันนี้คืออะไรโอเคกูว่าแล้วท็อตจริงๆด้วยไอ้ล่องหนเนี่ย โอเคโอเคเราไม่ต้องสนใจครับนี่คือก้อนหินโอ้โหคิดว่า gravel โอเคปึ๊บ ประมาณนี้ โต๊ะครับกูมันอย่างอุบาทเลยว่ะ ครับ pickaxe โอเคแล้วก็ครับดาบ เฮ้ยดาบมันเปลี่ยนอยู่นี่ว่ะดาบมันเปลี่ยนเป็นแบบของเวอร์ชันเก่า เวอร์ชันเก่าที่กูเคยเล่น กูว่ากูน่าจะ บวกกับพี่เบิ้มไหวไหม มาสิพี่เบิ้มไม่กลัวมึงหรอก ผมผมขอโทษไอ้ผมผมขอโทษแล้วผมวิ่งไม่ได้ เฮ้ยคุยไม่ได้กระจอก อะไรอะไรเดินไรเดินไร เดินไร เดินไร อ่ะอาหารทั้งหมดนะครับผมก็ได้เสียชีวิตให้กับพี่เบิ้มนะครับ ใช่มึงมึงคิดไม่ถูกแหละ กูตายให้กับ iron golem ว้าวเลยนะครับ มาพี่ เอามาหนึ่งหนึ่งกับผมไม่เปล่า มาพี่ผมไม่กลัวพี่หรอกมามาหนึ่งหนึ่งกับผมไม่เปล่าพี่เบิ้ม มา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 หลอดอาหารกูหมดเฉยๆหลอดอาหารกูหมดเฉยๆหลอดอาหารกูหมดเฉยๆมาดิ มาดิไก่ เอ้ยกูนี่ ต่อบล็อกครับต่อบล็อกต่อบล็อก มาดิ กระจอก อืม อืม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  ตีกูได้ไหมวะ ไม่ได้ไม่ได้เจอกูนี่ไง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  นี่ไงแตกไปไงหนึ่งหนึ่งกับกูนี่ไอ้กระจอก เฮ้ยถังน้ำมันยังเหมือนเดิมเว้ยมันปรับให้หลายอย่างเหมือนเดิมอยู่นะอ่ะ โอเคครับโล่ ดีไหมเออครับโล่ดีกว่าโล่โล่นี้น่าจะประจำเป็นที่สุดละ ดาบเล็กแล้วกันโอเค ใส่โล่เลยผมพร้อมบวกแล้วมาไอ้พวกกระจอก จิบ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  โอ้ยนี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ย copper เหรอ What โอ้โห copper ท่านผู้ชม copper แร่ copper แม่ง มันคล้ายๆอะไรสักอย่างอ่ะ เออ มันสมจริงขนาดไหนครับผู้ชม อ่านอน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 โอเค เอาว่าเราออกตามล่าหาเอ่อเหมืองกันดีกว่านะผู้ชมเราจะไปหาเหล็ก เยอะกว่านี้ โอเคผมว่าจะเจอเหมืองแล้วล่ะ สวัสดีครับมีถ้ำ โอเคถ้ำหลอกลวงไม่ต้องยุ่งกับกู แล้วก็ฝั่งนี้ล่ะ อย่าเพิ่งไปดิ ฝั่งนี้ต้องมีล่ะนะ เฮ้ยแต่มีถ่านนะ ถ่านหรือเปล่าเฮ้ย กูสังกูรู้กูรู้ว่าไหนเป็นอันไหนนี่ถ่านด้วยท่านผู้ชม กูคิดว่าเออ อ้าวผมมีแค่นี้เหรอ ผมแบบดูท่านผู้ชมนี่ขนาดถ่านนะเนี่ยถ่านมันยังขนาดนี้ถ่านยังเป็นแค่ขีดขีดอะเหล็กจะขนาดไหนแล้วเพชรมันจะขนาดไหน เพชรมันไม่ใช่มันมีเอ่อจุดเดียวแล้วกูหาไม่เห็นแล้วกูเดินผ่านไม่ใช่เหรอ เออท่านผู้ชมดูดีๆด้วยนะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมเอ่อเอามอดนี้ไปเล่นแล้วลงเหมืองอยู่อะ แต่สมมติว่าท่านผู้ชมเจอเพชรแล้วท่านผู้ชมเอ่อมองข้ามไปเลยนะครับ ใช่เพชรอาจจะมองยากกว่านี้ก็ได้นี่ขนาดถ่านนะท่านผู้ชม ครับทอดแป๊บ เฮ้ย วันนี้เสียงอะไรแปลกๆโอ้ยเด็กเปรต กูว่าแล้วอ่าเกือบแล้วท่านผู้ชม กูตกใจโอ้ยมาทำไมวะ ทุกคนนั้นกูรัวซอมบี้เด็กกันหมดนะครับใช่เด็กเปรตกูกลัวมึงมึงมึงอย่าเข้ามาเด็กเปรต มองหน้านี่ฟาดหนึ่งทีพวกโง่ อืมอืมอืมตายลงนรกซะ อย่ามาฉันเห็นหน้าอีกนะ นี่มันอะไรเนี่ย เสียงซอมบี้ โอ้โหมีของดีเหมือนกันหรอ อุ้ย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  อุ้ยอะไรอะไรอะไร อ้า จัดการไอ้กระจอกนี่ก่อน โอ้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  โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย อืมอืม ตอบพวกกูอีกเจ๋งชิบหายกูไม่ไปทำเกษตรหรอก มึงให้กูไปทำไม เดี๋ยวเข้ามาเจ้าพวกกระจอก ระเบิดเลยอ่ะนี่ตีอีกที โอ้โหเปลี่ยนเอฟเฟกต์ระเบิดได้เว้ย เอ้ย เฮ้ยพี่ sniper ของเราอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชม พี่ sniper ของเราอยู่ที่นี่โอ้โหมันมาแล้ว เฮ้ย มาดิไอ้กระจอก ยิงเลยระเบิดเลยโอ้โหมึงกี่ตัวเนี่ยเดี๋ยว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  โลกกูจะแตกไหม โลกกูไม่แตกง่ายๆหรอกเนี่ย มามา ไปไหนไอ้กระจอกอะ อ่ะฮ่าไอ้โง่อะ มาสิกระจอก โอ้ไม่จัดการแล้วนะจิมมี่ อืมแต่กระจอก อ้ายิงเก๋ อ่ะ อืมอืมอืมใส่เหยียบกูป่ากระจอกเล่นระยะไกลขี้โกงอ่ะ กูไม่มองหน้าพี่ Enderman หรอกพี่ Enderman ไม่ขี้กูโหดเว้ย เหล็กจ้าอยู่ไหนจ้า พี่มาหาแล้วจ้า ถ่านไปถ่าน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  เอาถ่านก่อนก็ได้ปะ เอาถ่านก่อน โอเค เสียงอะไร อ่าเสียงลูกน้องกูมาสองตัวไอ้สัตว์อืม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  อืมหวนเลยหนึ่งทีอะไรกระจอก เรามีไม้น้อยมากเลยท่านผู้ชมต้องไปขุดไม้มาเพิ่มไหม ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยละกัน เดี๋ยวครับถ่านครับทอดมาเยอะๆเลย ทอดต้องใช้เยอะๆนะเอามาอีก โอเคเดี๋ยวเราออกเดินทางดีกว่านะผู้ชม เฮ้ยมาจากไหน กูว่าแล้วมันแปลกๆเฮ้ย ยิงเลยมาดิ เจอกู มาดิกระจอก อืมอุ้ย มีของดีงั้นเหรอ นี่ไงโง่ นี่ไง เอ้ยมันอ้อมมันรู้มันรู้ รู้เหรอ รู้มาก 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 เฮ้ยกรอบทองมันเอาแบบเวอร์ชันเกมเลยว่ะ โอเค เก็บไปเก็บไป ผมที่ไปมองหน้าพี่ Enderman นะครับ พี่ Enderman กูตึง ยังไม่เจอเหล็กเลย เหล็กมันหายาก เฮ้ย วู้ เสียตูดเลย เสียงอยู่ไหน Come on baby ออกมาเด้นะจริงอ่ะ นะจริงมึงก็ออกมาสิ กูมาเก็บของใหม่ละไอ้จอก มาเด้ อู้ เฮ้ยอะไร เฮ้ยมันให้พ่อเฮ้ยเฮ้ย อืมผมไม่ดูพี่ไอ้ผมผมผมกว้าแล้ว กูไม่ได้มองหน้ามันนะ ตบหัวแตกเลยกระจอกมึงเอาเหรอมึงขี่พ่อมึงเหรอหืมหืมหืมกลับมาเก็บของแล้วกูกลับมาเก็บของไงกูกลับมาเก็บของอืมอืมอืมไม่รอดแล้วล่ะแกเอามอยว่ะมึงดับของกูมาให้หมดดีมาก โล่กูแตกใช่ ดีมากดีมาก จะกำเลยจิมมี่ จะกำมันเอาเลยเอาเลยเอาเลยครับจังหวะนี้ตึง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 จัดการสองดอกเอาเลยจะกำเลยกระจอก โอ้โหกับแตกไป โอเคโว้ โว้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  โว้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  โว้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 อย่าเหยียดกับไอ้ เราคุยกันได้ไอ้โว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 ้ เราคุยกันได้ครับไอ้โหเราเป็นเพื่อนกันไอ้ไอ้เราคุยกันได้เราคุยกันได้ อู้ดู อะไรกระจอกมาอะไรอืมอืมอืม อ๋อขึ้นไม่ได้ดิกระจอก มันอยู่นี่ อ๋อ กระจอกไอ้กระจอกขึ้นไม่ได้โง่ มาดิ มาดิ อืมตบหัวแตกเลย โอเค เดี๋ยวกูเตรียมบล็อกไว้ก่อนเตรียมตัวต่อตัว ผมว่าเราน่าจะต้องได้ต่อตัวบ่อยแน่นอนคือมี creeper เยอะขนาดนี้ กูไม่เจอเหล็กเลยอ่ะเหมือนเหล็กกูมองไม่โอ้โห ขอโทษได้ เสียงอะไร โอเค มาแล้ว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  ฟื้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  creeper มันมาโอ้ โน่โน่ไปดีไปดีดิจิตอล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  อ่ะสากหน้ากูไป หมอสี่กระจอก ไม่มาเว้ย เกียร์ skeleton เลยปะ อืมอืมแตก อะ ปักท้อนให้หมดเร็วๆๆๆมีปักท้อนให้หมดดีกว่าเว้ย โอเคปักท้อนให้หมดเลย จะไม่มีอะไรมาจากการเรา นะครับฟืบ ชืบชืบ หมดแล้วโอ้ มันไม่มีเหล็กเลยเหรอวะ กูเข้ามาทำไมวะเนี่ยเออ เฮ้ยมึงต่อดีๆดิเออ กูจะขึ้นมาได้โอเค โอ้ เฮ้ยผมว่าผมพอดีกว่า โอเคท่านผู้ชมก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับคลิปหน้าก็จะมี add-on ใหม่ๆและ map ใหม่ๆต่างๆมาใหม่ๆนะครับมารีวิวและก็แจกกันอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแจกเหมือนเดิมครับก็จะปักลิงก์ไว้ในคอมเมนต์คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับโอเคครับโอเคนะครับก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับก็ขอ goodbye นะครับหมด